ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับประเทศบรรลัยเพราะนายกนายกเราขี้โม้นะว่าเป็นเพื่อนซีนะเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนกับประธานาธิบดีทรัมป์นะครับนะใช่ไหมเราคงทราบข่าวแล้วว่าสามสิบเอ็ดใช่ไหมที่สามสิบธันวาประเทศไทยจะถูกตัดสิทธิ์ จี เอส พี นะครับสิทธิพิเศษทางการค้าของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่ง ก็เป็นเงินมูลค่าประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ล้านเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านนี่จิ๊บจ้อยมากนะครับถ้าคิดเป็นเงินเหรียญนี่ก็ไม่กี่บาทแปดร้อยกว่าล้านเหรียญนั่นเองนะครับ แม่งตีดเดียวนะครับแต่เราไม่สามารถรักษาไว้นะครับอเมริกาแม่งมันแทบจะไม่เคยนะมันน่าจะสนใจเรื่องของว่าวันนี้อเมริกาขาดดุลการค้ากับจีนมากกว่า นะมันเป็นแสนแสนล้าน นะมันเป็นล้านล้านนะแต่ของเราเนี่ยครับแปดร้อยกว่าล้าน เหรียญนะครับ <laughs> แม่งนิดเดียวนะครับเรายังถูกตัดสิทธิ์เลยที่ดูนะครับนั่นแสดงว่าอะไรนะอเมริกาแม่งไม่ให้ราคาเราเลยครับ แล้วที่นายกเคยโม้ว่าเป็นเพื่อนกับทรัมป์เนี่ยนะผมว่าแม่งเพื่อนอะไรวะแม่งเงินแค่แปดร้อยกว่าล้านเนี่ยนะมึงยังตัดกูเลยนะไอ้เหี้ย <laughs> ใช่ไหมครับแต่สำหรับอเมริกามันโอ้โหแทบจะเป็นจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยนะครับนะครับที่เราถูกตัดสิทธิ์ไปนะครับแต่สำหรับประเทศเราเนี่ยเงิน สองหมื่น ล้านนี่แม่งมหาศาลนะครับลองคิดดูนะว่าถ้ามีบริษัทละร้อยล้านนะครับบริษัทที่ทำธุรกิจพันล้านนะครับเอาบริษัทแต่ละบริษัทส่งออกไปที่อเมริกาเนี่ยบริษัทละร้อยล้านก็เท่ากับสองร้อยห้าสิบบริษัทที่มีต้องส่งออกไปนะครับบริษัทเหล่านี้ อาจจะมีพนักงานสัก ห้าสิบคนก็จะคนตกงานประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนคุณดูตัวเลขนะครับ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่หายไปต้อง สองหมื่น คุณดู สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยนะครับตัวเลขที่หายไปนะครับเยอะไหมคุณว่าจะมีบริษัทอะไรบางที่มียอดขายส่งออกปีละ สองหมื่น กว่าล้านมันน่าจะเกิดจากบริษัทเป็นร้อยๆบริษัทช่วยกันส่งออกไปใช่ไหมครับบริษัทไหนก็จะโอ้โหอยู่ดีเคยสมมติขายขายส่งออกไปอเมริกานะยอดตัวเลขหายไป สองพัน กว่าล้านเนี่ยแสดงว่าหลายๆธุรกิจที่แม่งมีทำการค้ากับอเมริกาเนี่ยครับไม่สามารถอยู่ได้ละ นะครับ สองหมื่น ล้านคุณคิดดูดีว่าบริษัทไหนที่ทำยอดขายปีละ สองหมื่น ล้านมันต้องเกิดจากกี่โรงงานคงไม่มีโรงงานไหนโรงงานเดียวหรอกครับนะมันน่าจะอย่างน้อยเป็นร้อยโรงงาน ที่กระทบ คนไทยก็เดือดร้อนแล้วเอาสมมุติวันนี้นะประเทศเรานะ ประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรม สินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยมันเกิดจากนักลงทุนต่างประเทศ ดังนั้นสินค้าที่ส่งออกและเป็นสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยเมื่อถูกตัดสิทธิ์ถ้าคุณเป็นนักลงทุนต่างชาติ คุณยังจะอยู่ประเทศไทยไหมครับข่าวว่าโรงงานอะไรพานาโซนิกใช่ไหมครับก็ได้ซาโยนาระแล้วใช่ไหมครับประกาศปิดกิจการย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเริ่มเห็นความบรรลัยหรือยังครับเห็นหรือยังว่าความบรรลัยกำลังเกิดขึ้นกับประเทศเรานักลงทุนนะครับย้ายฐานการผลิตอย่าลืมนะว่าอุตสาหกรรมส่งออกนะครับอันดับหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์รถยนต์นี้ไม่มียี่ห้อของคนไทยเลยนะครับใช่ไหมครับเป็นยี่ห้อต่างชาติแทบทั้งสิ้นแล้วก็ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะเป็นสินค้าอันดับสองคอมพิวเตอร์แล้ววันนี้นะครับเมื่อสินค้าส่งออกเราเนี่ยครับส่วนใหญ่นะครับมันเป็นสินค้าที่ไม่ใช่ของคนไทยมันเป็นสินค้าของนักลงทุนนะครับที่มาลงทุนในประเทศเราช่วยทำให้คนไทยมีงานทำมีรายได้ เกิดกำลังซื้อเก็บภาษีได้เดิมนี่เราก็แย่อยู่แล้วนะวันนี้ทัวร์อเมริกาตัด จี เอส พี โรงงานมันก็ไปไม่รอดแล้วครับ ที่ผ่านมากูก็แย่อยู่แล้วนะนะอุตสาหกรรมไทยโดนนะทำลายมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วไหมครับตั้งแต่การปรับค่าแรงขั้นต่ำค่าแรงประเทศเราไม่ได้ถูก เป็นเราเป็นประเทศที่ค่าแรงแพงประเทศเรามีการยึดอำนาจเราถูกกีดกันทางการค้าฉะนั้น การส่งออกเราเนี่ยมันติดลบมาตลอดใช่ไหมล่าสุดนี้เราโดนอีกแล้วครับจากปัญหาไม่รู้ว่าอีหาหรือไทยนะครับไปกวนตีนที่หน้าสถานทูตหรือเปล่านะก็เลยทำให้บิ๊กทรัมป์โมโหแม่งไอ้สัตว์ซ่านักใช่ไหมสั่งสอนแม่งเลยนะครับประกาศ ตัดสิทธิพิเศษทางการค้าประเทศไทยเลยนะครับมีผล สิ้นปีนี้เป็นไงล่ะครับ ซ่ามากใช่ไหมมึงใช่ไหมครับมึงแม่งละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับเป็นประเทศที่มีการปกครองโดยระบอบเผด็จการแล้วยังเสือกไปซ่ากับอเมริกาเขาอีกนะ ไปใส่ร้ายเขาอีกนะหาว่าเขาอยู่เบื้องหลังม็อบอะไรครับประเทศอเมริกาเนี่ยเขาให้การสนับสนุนประเทศเป็นโลกเสรีอยู่แล้วใช่ไหมครับประเทศเรานะมีการปกครองในระบอบเผด็จการเห็นไหมมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนและยังมีคนไปกวนตีนหน้าสถานทูตอีกใช่ไหมครับ แล้วมาขี้โม้เป็นเพื่อนซีใช่ไหมครับแต่ว่านี่โดนอีกสองหมื่นกว่าล้านตายไหมครับนะ ที่ผ่านมาก็โรงงานก็เราก็ล้างไว้แทบไม่อยู่อยู่แล้วนะอพยพ นะย้ายไปอยู่เวียดนามหมดแล้วตอนนี้เป็นไง บรรลัยไหมบรรลัยไหมครับนี่คือหายนะนะครับนะเออเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้ประเทศเราเนี่ยต้องรักษานักลงทุนไว้ ว่าเพราะธุรกิจเรานะท่องเที่ยวบันเทิงตายห่าหมดแล้วนะครับที่พอจะเหลือนั่นก็คือโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตสินค้าส่งขายต่างประเทศซึ่งเราต้องพึ่งนักลงทุนเพราะเราไม่มีเราไม่เคยส่งเสริมเทคโนโลยีของคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับ รู้ว่าประเทศเราสินค้าของเรานะ ที่ส่งออกอันดับหนึ่งก็คือข้าว ฮ่าฮ่าฮ่าสินค้าเกษตร แต่รู้ไหมครับว่ามูลค่าสินค้าเกษตรที่เราส่งออกนะ คิดเป็นเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะของมูลค่า จี ดี พี นะครับ นะ จี ดี พี ประเทศเราเนี่ยร้อยในร้อยบาทนะครับเป็นรายได้จากการส่งออกสินค้าเกษตรนะครับเพียงแค่แปดบาทข้าวคือสินค้าเกษตรอันดับหนึ่งของเราเราเคยเป็นแชมป์โลกส่งออกข้าวนะเป็นไงครับสินค้าที่ส่งออกอันดับหนึ่งนะครับก็คือเกี่ยวกับรถยนต์คอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นี่เราส่งออกสูงมากนะเราเคยเป็น Detroit of Asia นะครับนะตอนนี้นะครับแล้วก็เรามีสินค้าเกษตรที่ส่งออกก็คือข้าวแต่มูลค่าของข้าวนะครับนะเป็นเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า จี ดี พี ประเทศไทยนะแต่คุณรู้ว่าเกษตรกรไทยนะครับที่ปลูกข้าวนะครับคิดเป็นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ <laughs> นี่เป็นไงนะครับเราผลิตข้าวนะครับสินค้าเกษตรเรานะครับมูลค่า แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นอาชีพหลักของคนไทยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ชิบหายนะครับชิบหายนะครับโอ้ ไมโครชิป loss <laughs> เห็นไหมครับ ถึงบอกไงประเทศเราเนี่ยแม่งกำลังประสบปัญหาเรื่องปัญญาพิบัติเราไม่ได้มีภัยพิบัติประเทศเราแม่งอู่ข้าวอู่น้ำอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเป็นประเทศที่อยู่ในเขตร้อนชื้นไม่มีหิมะตกมีต้องสามฤดูกาลหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเหมาะแก่การเพาะปลูกมีทรัพยากรธรรมชาติมากมายแต่เพราะว่าปัญญาพิบัติมันได้ทำร้ายประเทศเรามาโดยตลอดประเทศที่เคยอุดมสมบูรณ์ตอนนี้ เต็มไปด้วยมลพิษน้ำท่วมน้ำแล้งท่วมซ้ำซากแล้งซ้ำซ้อนนี่ไงเห็นไหมครับนี่สิ่งที่เรากำลังขาดนะครับเราไม่มีเคยมีผู้นำประเทศที่มีวิสัยทัศน์นะหลายคนไปเรียนต่างประเทศมานะครับแต่ก็ไม่ได้เอาความรู้มาใช้เลยนะครับเพราะผู้นำประเทศไทยส่วนใหญ่มาจากผู้นำเหล่าทัพครับถ้าเราคิดนะครับย้อนไปนะครับ เรามีนายกที่มาจากทหารเยอะที่สุดนะครับพวกนี้บ้าแต่อำนาจครับประเทศเราถึงชิบหายครับว่าง่ายๆครับตอนนี้เราก็โดนทหารปกครองมาหกปีกว่าเจ็ดปีแล้วครับ มันจะไม่ชิบหายได้ไงล่ะพี่น้องใช่ไหม บอกว่าเอาไอ้เต้เป็นนายกนะคือคุณอย่ามาประชดผมนะครับนะถ้าไม่อยากฟังก็ออกไปผมกำลังพูดให้คุณฟังแล้วคุณก็ลองไปคิดไม่ต้องเชื่อผมแล้วครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นข้อมูลที่ประดับเป็นอาหารสมองนะครับแต่คุณอยากจะมองเป็นขยะก็เรื่องของคุณนะครับแต่มันจะมีประโยชน์อะไรที่คุณมาประชดใส่ผมนะครับมันมีประโยชน์อะไรที่มาประชดใส่ผมผมเอาข้อมูลเอาความรู้มาเล่าให้ฟังไม่อยากฟังก็กดออก ใช่ไหมครับ จะมาทนฟังอยู่เพื่ออะไรครับเพื่อจะมาเบรกผม มากระแนะกระแหน เหรอเฮ้มีประโยชน์อะไรครับนี่สิ่งที่ผมกำลังพูดให้ฟังถามว่ามีประโยชน์ไหมมันมีประโยชน์ไหมครับที่ผมกำลังพูดให้ฟังอยู่นี่ว่าประเทศเราเนี่ยกำลังชิบหายเราเคยเป็นประเทศชั้นนำในประเทศนี้นะในภูมิภาคนี้วันนี้สมัยก่อนนะหลายๆประเทศนี่พอๆกับเราเดี๋ยวนี้เขาไปกันไกลหมดแล้ว นะความชิบหายไม่จบเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อนะครับความบรรลัยยังไม่จบแค่นี้ เออ นะผมบอกแล้ววันนี้นะเราโดนอเมริกาวันนี้เป็นข่าวดังข่าวใหญ่ถูกตัดสิทธิพิเศษทางการค้าไปอีก สองหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ ซึ่งกำลังกระทืบซ้ำประเทศเราอยู่คุณก็รู้เลยวันนี้คนไทยกำลังตกงานโรงงานอุตสาหกรรมปิด เอส เอ็ม อี เจ๊งระเนระนาด ใช่ไหมคนไทยตกงาน รายได้ประเทศเรานะในอดีตพึ่งพาการส่งออก การส่งออกเราก็แย่ล่อแร่ล่อแร่มาแล้วครับวันนี้นักลงทุนต่างประเทศนะครับประเทศเราพึ่งพาแล้วครับ เอฟ ดี ไอ รู้จักไหมครับ Foreign Direct Investment นะครับเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติที่มาลงทุนในประเทศไทยเพื่อสร้างงานเพื่อขายของส่งออกนำเงินเข้ามาในประเทศเราเราก็ได้เก็บภาษี